ตัวที่อะไรไกลเลยอะ เมื่อกี้มันขึ้นอยู่อุ้ยอะไรชะโด ชะโด
ไม่ถึงมาได้กับลูกปลานั่นน่ะ
อุ้ย กระสูบเปล่า
ใช่หรอ
กระสูบยักษ์ อุ้ยถึงว่ะผมจะถึง
อุ้ยไอ้ดูไอ้ปาม
อุ้ย ไอ้เหี้ยแล้วเนี่ย What the fuck ไอ้เคเลยเมื่อกี้ โอ้โห Amazing ไอ้สัตว์อะไรวะเนี่ยอะไรมาเพิ่งเห็นกูเหรอแบบเงยหน้าขึ้นมา อันนั้นตัวเหี้ยโอ้อะไรวะเนี่ยโอ้ อะไรครับเนี่ยอะไรครับคลองนี้ ถ้าลงไปกูต้องให้โกบัสช่วยดึงอึ๊บอ่า นี่อันนี้ รุ่น limited รุ่น limited รู้สึกได้ว่าในซุปนี้แม่งมีพลังงานบางอย่าง กูเสียวตรง